อืม ผึ้งหลวงครับผึ้งหลวงผึ้งโพงครับ เยียบเลยเดี๋ยวตามครับติดตามตัวผึ้งน้ำ โอเคครับ น่าจะมี สองลังครับ ต้องเดินดู ก็เหนื่อยครับก็ดูจะ ได้กี่ลังนะครับวันนี้น่าจะรุ่นท่านใดสนใจน้ำผึ้งเดือนเจ็ดนะครับนี่เขาเดือนเจ็ดแล้ว น้ำผึ้งก็ยังเหนียวอยู่ครับเหนียวปิดตาสวยๆเหมือนเดือนห้าแหละครับ น้ำผึ้ง ใกล้เคียงแต่เดือนห้าเลยยังไม่มีความชื้นนะครับช่วงนี้เพราะว่าห่างฝนมันจะห่างๆแล้วก็น้ำผึ้งหัวปิดตาน้ำก็ยังเหนียวครับยังไม่ นั่นครับ ยังไม่มีความชื้นนะครับ ยังเหนียวอยู่ โอเคครับเดี๋ยว ชมรังผึ้งก็จะขึ้น ไปชมข้างบนเลย โอเคครับก็มาถึงรังแล้วครับเป็นผึ้งตอนครับ ผึ้งตอนรอบสองนะครับนี่ น้ำสองหัวนะครับ น่าจะก้อนละโลน่าจะสองโลครับ โอเคเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนครับ อ่า โอเคครับมาต่อรังที่สองเลยนะครับใหญ่ครับรังนี้ครับเดินลงมา น่าจะลงหลายรังนะครับ รังที่สองรังแรกเป็นผึ้งตอนนะครับ ผึ้งตอนรอบสองรังนี้น่าจะ อยู่คู่กันแต่ไม่เห็นนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ รังผึ้งใหญ่ๆเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ครับรังที่สองนะครับ นู่นครับ ใหญ่ๆนะครับ กระดึบนิดหน่อยนะครับต้น ใหญ่นะครับรังนี่ เมตรกว่าเลย น้ำหวานไม่อุ้มเท่าไหร่ครับ น้ำหวานไม่อุ้มเท่าไหร่แต่ว่ามีกิ่งแตกๆนะครับ แยกๆเดี๋ยวขึ้นไปรุ่นน้ำกันครับ ไม่แน่อาจจะน้ำดอกตาอาจจะเยอะก็ไม่รู้นะครับตัวออกกินเยอะเลยครับ ก็เป็นน้ำผึ้งเดือน เดือนเจ็ดเลยครับช่วงนี้ เจ็ดค่ำเดือนเจ็ดนะครับน้ำผึ้ง โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปรุ่นกันข้างบนเลยครับ ครับ เก็บสองเมตรเลยครับ โอ้ใหญ่จริงครับ เดี๋ยวรุ่นน้ำหวานครับ ใหญ่จริงๆ โอเคครับเจอน้ำหวานปิดตาก็ใหญ่ๆเลยครับ ปิดตาใหญ่ๆเลยครับ หัวนี่โอเคเลยครับ หลังใหญ่นะครับเก็บสองเมตรนะครับดูครับ สุดขาผมพอดีนะครับ คือมันเราใหญ่จริงๆ หัวน้ำหวานขาวอากลากแล้วนะครับ เกสรไม่มีเท่าไหร่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวหาวิธีตั้งกล้องกันไหนจะตั้งได้แค่ให้ดูแค่น้ำหวานนี่ครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลย ดูซะด้วย รังผมจะปล่อยนะ มีดก็ไม่คม โอ้เกสรเยอะเลยครับ เกสรเยอะจริงๆ เกสรเป็นโล เลยอ่ะเอ้ยหัก เกสรหักไปครึ่งนึงครับ อะไรที่หัวผม เกสรแน่นเปี้ยเลย เกสรเหมือนเกสรช่วงโคนครับหอม อุ้ยไม่บาดโดนน้ำหรือมั้งเนี่ย ถุงใหญ่เดี๋ยวมาไม่ถึงตาโอ้เอามาถุง ถุงใหญ่เป็นถุงอ่อนยากครับ ซื้อถุงต้องซื้อถุงแข็งครับ ถุงนัวนัวแข็งแข็งอ่ะ จะได้ อย่างนี้มันอ่อน ฟองหัวหน้าไม่ค่อยอยู่ครับ นี่มันไม่อยู่ทรงครับ ถุงอ่อนไม่ค่อยอยู่ทรง ก็คือถุงแข็ง ถุงอ่อนทรงมันจะ ไม่อยู่ฮะ ก็ท่านใดสนใจสั่งน้ำผึ้งนะครับช่วงนี้เป็นน้ำผึ้งเดือนเจ็ดนะครับเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดนะครับ เจ็ดค่ำเดือนเจ็ด สั่งได้เลยนะครับช่วงนี้มีเยอะอยู่ครับ เดือนหกก็มีครับแต่ว่า เดือนหกก็อยู่มาเหลือประมาณหกขวด เดือนเจ็ดก็น่าจะ เป็นสิบโลแล้วครับ รวมทางอันนี้ดา เยอะแยะน้ำผึ้งช่วงนี้ไม่ขาดสายครับ ก็ได้ทุกวันครับออกทุกวันก็ได้ทุกวันนะครับ โอเคหลังก็จะจงไว้นะครับ ครับว่าจะกลับบ้านแล้วเที่ยงแล้วเนี่ย ว่าจะกลับบ้านมาเจอรังที่สามนี่ครับโอ้ใหญ่ใหญ่เหมือนกันครับเมตรกว่าอีกแล้ว น้ำหวานก็น่าจะพอได้ครับ อูมหน่อยนึง ดูจะมีจะได้ หลายโลไหม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับรังที่สาม โอเคครับ โอเคครับรังที่สามนะครับ น้ำยาวๆครับ คอนตั้งๆนะครับเนี่ย ใหญ่ครับประมาณเมตรยี่สิบไม่ขาดนะครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นจัดเลยครับ โอเคครับรังที่สามน้ำไม่เท่าไรครับ แต่ก็พอได้นะครับจากสองโล โอเคอยู่นะครับ ใหญ่นะครับแต่ว่า ไม่ปิดตา ตัวอ่อนก็เกะ ต่อไม่ยิ่งครับ สะสมผึ่งตอนจริงๆ โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องกันครับ ตั้งได้ใกล้ๆตัวเลย เตรียมตั้งยาก หวังว่าจะเห็นนะครับ อันนี้ก็ไหนจะอัดได้ งามแล้วครับ ทุกสามรังเลยวันนี้ เกสรดีครับ เกสรหวานครับช่วงนี้ โอ้ หลังนี้ว่าเกสรครับ มีดไม่คมครับ กันหมดแล้วเนาะ โอเคก็ พอได้ครับ โลนึงน่าจะได้อยู่ เออก็ไม่พอโลแล้วครับอย่างนี้ ครับ สรุปผลงานสามหลังนะครับ เพิ่งลงต้นมาเลย จากจะพอสิบโลไหมครับเออ ไม่มีแต่อย่างอย่างน่าจะใกล้ๆเคียงครับ ก็คุ้มนะครับวันนี้ เหลืออีกหลังนึงก็น่าจะให้พี่หมายมาขึ้น เหนื่อยครับแต่ว่าตัวลงกินน้ำเพียบเลยครับ ยังไม่ได้ตามเลยนะครับ ไอ้ที่ตัวลงกินน้ำ มาเจอใกล้ๆอยู่เรื่อยเลย โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามเลยครับช่องพรานชัยเสาห้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกับพานนะครับ โอเคครับ ช่วงนี้ก็น้ำผึ้งไอเดือนเจ็ด ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อทักแชททางเฟซชันชัยทองสวัสดิ์ได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ